ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและ
ไปเป็น
มีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอ
รายได้เสริม ก็ไป ได้
ง
อย่างนั้นอันหนึ่งนี้
เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุขหากินเป็นสุข
หวาน ตอนนี้ยังไม่แก่ยังไม่เต็ม
เราบุกเราทำไม่รำไร
หอมครับ ต้นหนึ่งผมจะแบ่งแยกเอาไว้
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายสุทธิชัยคำทองยศ อยู่บ้านเลขที่ 64 หมู่ 7 ตำบลบ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อายุ 64 ปีครับผมได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เมื่อปีพ.ศ. 2565 โดยการนำพาของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร และพัฒนากร ผู้ประสานงานตำบล สำหรับพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการมีขนาด 3 ไร่ รูปแบบของแปลงโคกหนองนาเป็น 1:2 ประเภทดินดินร่วนปนทรายครับหลังจากที่ผมเข้าร่วมโครงการมาผมก็ได้พัฒนาเรื่องในการปลูกซึ่งมีไปการไปอบรมมีหลักการหลายๆอย่างเช่นการปลูกพืชปลูกป่า ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างซึ่งเป็นการปลูกป่าการปลูกป่ามันก็มี5ระดับ ซึ่งมีป่าสูง กลางเตี้ยเลี่ยดิน กินหัวเช่นของผมก็มีกล้วย แล้วก็ประเภทป่าก็จะเป็นยางนา แล้วก็ น้อยนา ส้มเขียวหวานนี่ไงส้มเขียวหวานก็กำลัง เติบโตครับเพิ่งจะปลูกมาตอนนี้กำลังพัฒนาการปลูกป่าก่อนครับไม้เลื่อยดินก็คือ มันเทศครับมันเทศก็อยู่ตรงโน้นครับเพราะว่ากำลัง พัฒนา <laughs> ครับ กำลังบำรุงรักษาป่าที่ผมปลูกนะครับจะเน้นเป็นป่าไม้สูง ไม้กระบากไม้สักไม้ยางยางนาครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นตรงนั้นเพราะว่าประโยชน์ ของไม้ นี้เป็นไม้เนื้ออ่อนและโตเร็วดูสิครับต้นกระบากต้นนี้ถ้า ใครมีอยากปลูกเห็ดไม้ชนิดนี้จะปลูกเห็ดบดสวยงามมากครับ เห็ดบด ที่เราจะปลูกมันเป็นไม้กระบากถ้ามันเป็นธรรมชาติดอกเห็ดจะหนา ซึ่งจะ ส่วนใหญ่แต่ก่อนนะถ้ามีป่ากระบากนี่ตรงไหน มันจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ และก็เห็ด ส่วนมากจะเป็นเห็ด บดที่เกิดตามขอนจะเป็นขอนกระบาก ส่วนไม้ยางนาก็จะเป็นป่าเห็ดละโงก ที่ผ่านมาที่มีป่าตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ ที่สวนของผมยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มต้นครับปีที่1ตอนนี้กำลังพัฒนากันอยู่ครับดูแล ครับผม สำหรับต้นไม้นะครับที่ผมปลูกไว้นะก็จะมีไอ้นี่น้อยนาครับน้อยนาเพื่อกินได้เร็วครับ ส่วนใหญ่จะเป็น2 ปีหรือ3 ปีจะได้กินผลครับอันนี้ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานก็อยู่ที่ประมาณ3 ปีเนื่องจากเกิดจากการตอนกิ่งครับ เพราะว่าที่นี่ผมจะทำเองครับ แต่งกิ่งตอนกิ่งครับ แล้วก็จะมีกล้วย ครับก็มีฝรั่งครับ เดินไปครับฝรั่ง อันนี้ส้มเขียวหวานผมจะ เป็นจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ครับ สำหรับ ไม้ ที่ปลูก อันนี้ครับฝรั่งครับฝรั่งของผมเป็นฝรั่งไร้เม็ดครับ อันนี้ฝรั่งไร้เม็ด ครับฝรั่งไร้เม็ด มันก็ ติดลูกเร็วครับเหมือนจินจูนั่นแหละแต่ ไอ้นี่มันจะไม่มีเม็ดไม่มีเมล็ดครับ ฝรั่งครับ ส่วน อีกกำลังเตรียมมาก็คือ นี่ไงครับ กำลังจะมาปลูกครับ อันนี้คือมะม่วงครับ อันนี้มะม่วง ที่เราจะมาปลูกไว้เพื่อเป็นการ เสียบยอดครับ เอาต้น อันนี้มะม่วงครับ เมล็ดของ ลิ้นงูเห่าครับ กล้าจากเมล็ด นะครับ ที่จะเตรียมปลูกต่อไปครับอันนี้คือมะปรางครับ มะปราง ที่เราจะเอามาลงปลูกไปเรื่อยๆครับลงไป ก้าวไปทีละขั้นครับ ก้าวไปทีละขั้นไม่ต้องเร่งผมคิดว่า5 ปี 6 ปี คิดว่าจะประสบผลสำเร็จพาน้ำเราเพียงพอครับ หลังจากที่ผมเข้าร่วมโครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นโครงการที่ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสว่างแดนดินร่วมกับพัฒนาชุมชนของจังหวัดสกลนครมีงบประมาณมาให้ ก็รู้สึกว่าดีครับ ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าหลังจากนี้ผมจะค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ซึ่งโครงการของเราจะมีอยู่5 ปีครับ ที่เข้าร่วมโครงการ จะมี การกระทำอยู่ที่5 ปีครับ กว่าจะถึง5 ปีคิดว่าคงจะ มีผลมากกว่านี้ครับอันนี้เป็นแค่เริ่มต้นครับสำหรับการ ให้ความส่วนร่วมครับ ที่นี่ก็มีเป็นศูนย์เรียนรู้ซึ่ง หมู่บ้านเข้ามาร่วมทำกิจกรรมคือ วันเอามื้อก็มาแล้วครับ คือมีการปลูกไม้ปลูกอะไร มาครั้งหนึ่งแล้ว และต่อไปก็คงจะมีการจัดเพิ่มเติมอีกแล้วครับ จะมีการดายหญ้าหรืออะไร จะขอจากสมาชิก หมู่บ้านต้นแบบครัวเรือนต้นแบบนี่แหละครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 30 ครัวเรือนของหมู่บ้านเรา เราจะทำพัฒนากันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จ คิดว่าจะประสบผลสำเร็จครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ ทำไปตามรูปแบบครับ โมเดลก็คือไปตามแบบ การออกแบบของ พัฒนาชุมชนหรือโครงการของ ทางกรม ซึ่ง โมเดลก็หมายถึงคำว่าแบบเป็นการออกแบบทำไปตามแบบครับ คาดหวังในการเข้าร่วมโครงการก็ เป้าหมายของผมก็มีหลายอย่างครับ ก็คือหนึ่งเพื่อจะได้พัฒนาที่ดินของเราที่เรา ไม่นึกว่าจะทำอะไรมาก่อนครับ พอดีมีโครงการเข้ามาผมก็เลย คาดว่า จะมี ที่ปรึกษาแล้วก็ทำไปด้วยศึกษาไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ ประชาชนในหมู่บ้านที่สนใจก็จะได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับ นี่คือความคาดหวังสอง เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ที่เรากระทำกันอยู่ครับ ตอนนี้ความพอเพียง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ผลแล้วครับ ถึงจะมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้ แต่เราก็แบ่งส่วนกันไปทำครับ มีสัตว์มีอะไร หญ้าที่เห็นก็คือ สิ่งที่เขียวๆนี่ก็คือผมทำโครงการเลี้ยงสัตว์ครับ เลี้ยงโค หญ้าปลูกหญ้าเนเปีย แล้วก็หมูดำ ส่วนหมูดำมันก็จะกินได้ทุกอย่างครับ พืชที่ปลูกอยู่ตรงนี้ เขาจะกินได้หมดครับ กล้วย หญ้าเนเปียหรืออะไรก็ได้ ความพอเพียงมันก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่คือความคาดหวังของผมครับสำหรับความภูมิใจนะครับ ที่ผมได้เข้าร่วมโครงการก็คือหนึ่ง ได้รู้จัก โครงการแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการของพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ซึ่งผม คอยอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็ศึกษาตอนที่ผมยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ผมก็ไปอบรมตรงนั้นตรงนี้ก็มี พระราชดำริหรือว่าศาสตร์พระราชาที่ผมไป เพราะว่าผมชอบทำการเกษตรอยู่แล้ว ผมก็ไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องบางครั้งก็อ่านตามหนังสือ ตอนนี้ก็ศึกษาไปตามมันก็มี ทุกวันนี้มันเป็น โลกโซเชียล ผมจะศึกษาทางโทรศัพท์บ้างประเภท YouTube จะทำอะไรก็ ผิดบ้างถูกบ้างไปตามกระแสครับนี่คือความภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการครับผม ครับ สิ่งที่อยากจะทำในอนาคตก็คือหนึ่งละ เราจะมีงานเล็กๆน้อยๆทำเพื่อความพอเพียงอย่างเช่น การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ อยู่แถวๆบริเวณ รอบรั้วขอบชิดของบริเวณของเราในพื้นที่3 ไร่นี่แหละครับ เราจะแบ่งส่วนเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ครับ ที่จะทำเพราะว่าเราก็มีกันอยู่แค่2 คน ตายาย ที่ดำเนินการกันอยู่ตอนนี้ก็ รู้สึกภูมิใจครับ รายได้ก็มีเล็กๆน้อยๆพออยู่พอกินคำว่าพอเพียงนั่นแหละครับขอบคุณครับ จะได้ทำอะไรตามความพอใจของเราเช่น การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ วัวครับ นี่คือวัวที่ผมปลูกหญ้าตามบริเวณขอบสระ ที่เตรียมพร้อม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ของมันก็เยอะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ คือมูลก็ใช้ในการ ไปทำปุ๋ยที่บริเวณที่เราทำจะปลูกอะไรต้องใส่ปุ๋ยครับ ใส่มูลสัตว์นี่แหละครับ นี่แหละคือความภูมิใจ อย่างหนึ่งครับ และก็อีกอย่างจะไปดูเรื่อยๆครับ จะไปดูต่อไปอีกก็คือ เป็ดไก่ครับ ตรงนั้นจะมีทุกอย่างครับ ไก่ไข่เป็ด แล้วก็ไก่พื้นเมืองครับ อันนี้เป็นวัวครับ วัวธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ต้องมีหัวอาหาร เพราะว่าการใช้หัวอาหารก็คือการนำเชื้อโรคเข้ามาสู่